สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดใจแม่น้องการ์ตูนสู้ลำพัง 10 ปีป่วยซึมเศร้าเหนื่อยจนไม่อยากมีชีวิตความคืบหน้าคดีรถยนต์เสียหลักพุ่งชนร้านสเต็กลุงใหญ่ปากซอยเอกมัย 119 ย่านบางบอนเมื่อเดือนกันยายน 2557 ทำให้น้องการ์ตูนวัย 5 ขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนคุณพ่อของน้องการ์ตูนเสียชีวิตทันทีโดยหลังจากรักษาอยู่นานกว่า 2 ปีน้องการ์ตูนมีภาวะสมองตาย 75% ตาบอดทั้งสองข้างกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงขณะที่ด้านคดีความปัจจุบันได้สิ้นสุดลงแล้วภายหลังศาลสั่งตัดสินจำคุกผู้ก่อเหตุ 1 ปีไม่รอลงอาญาพร้อมให้จ่ายค่าชดเชยเหยื่อจำนวน 6 ล้านบาทแต่จนถึงปัจจุบันผ่านมาเกือบ 10 ปียังไม่เคยได้รับการเยียวยาด้านผู้เป็นแม่ต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวเปิดร้านสเต็กรวมถึงขายอาหารอื่นๆทุกช่องทางเพื่อหาเงินมารักษาลูกสาวจนล่าสุดแม่น้องการ์ตูนได้โพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อผ่านทางเฟซบุ๊กมีสภาวะซึมเศร้าขั้นรุนแรงความคืบหน้าล่าสุดนางสาวสรัญญาชำนิแม่ของน้องการ์ตูนเปิดเผยกับ khaosod ออนไลน์ว่าปัจจุบันตนเป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลทั้งลูกสาวรวมทั้งพ่อและแม่ตนต้องหารายได้อยู่ที่ 100,000 บาทต่อเดือนมาจากร้านสเต็กไลฟ์สดขายของและขายน้ำพริกนอกจากนี้ตนยังทำข้าวกล่องแจกคนยากไร้อย่างไรก็ตามตนเป็นภาวะซึมเศร้ามาประมาณ 5-6 ปีแล้วเพียงแค่ไม่ได้โพสต์บอกใครตนรู้สึกดาวมากไม่อยากอยู่แล้วอึดอัดหายใจไม่ออกทรมานเพราะรู้สึกว่าปัญหามันถาโถมทั้งลูกสาวพ่อที่ป่วยตนเองก็ยังมาป่วยอีกตนจึงไปหาหมอแล้วเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้หมอฟังตนไม่สามารถที่จะหลับตาลงได้เลยต่อให้ร่างกายตนจะเหนื่อยแค่ไหนแต่สมองตนยังคงคิดและเห็นภาพเหตุการณ์อยู่ตลอดจนทำให้คิดว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไปแย่แน่โดยได้ลองทำการบำบัดหลายอย่างคุณหมอบอกให้ลองโฟกัสแค่ตนเองอย่าเอาภาระทุกอย่างมาไว้ที่ตนเองจนหนักเกินกว่าที่จะรับไหวเพราะภายนอกตนดูเข้มแข็งแข็งแกร่งตลอด 10 ปีที่ผ่านมาแต่ทุกวันนี้ตนเหนื่อยจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ส่วนเรื่องของความยุติธรรมเคยหวังว่าจะได้รับแต่วันนี้คดีกำลังจะหมดอายุความคงไม่หวังอะไรอีกต่อไปแล้วขอทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ด้านคู่กรณีตนไม่คาดหวังอะไรอยู่แล้วเพราะถ้าคนเรามีความสำนึกผิดชอบชั่วดีต้องแสดงตัวมารับผิดชอบส่วนภาพที่เขากินหรูอยู่สบายตนเพิ่งเห็นหลังจากที่มีคนส่งมาให้ดูเพราะไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียหลังจากนี้ตนจะเซ้งร้านเก่าไปเปิดร้านใหม่วันที่ 9 มีนาคมนี้ห่างจากร้านเดิมไปประมาณ 3 บล็อกและจะขยับขยายร้านและตกแต่งให้มีลูกค้าเข้ามาเพิ่มขึ้นเพื่อหารายได้เข้าครอบครัวโดยจะขายสเต็กกาแฟสดอาหารไทยและอาหารจานเดียวและจะใช้ชื่อร้านเดิมสุดท้ายนี้ตนเคารพในการตัดสินของศาลเพียงแต่ข้อกฎหมายที่ยังมีช่องโหว่เอื้อทำให้ผู้กระทำผิดหลบหนีได้และเหยื่อหลายรายต้องสู้ดิ้นรนด้วยตนเองอย่างกรณีตนคู่กรณีติดคุกแค่1 ปีแต่เหยื่ออย่างตนเหมือนติดคุกตลอดชีวิตหลังจากนี้ตนก็ต้องสู้ต่อไปจนกว่าน้องจะจากไปขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ